สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็จะมา ทำคลิป นะครับขายเหรียญ นะครับเป็นเหรียญ ปั๊มไม่ติด แล้วก็เหรียญตัวเปล่า เป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญรุ่นเก่า นะครับ ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญทั้งสองเหรียญนี้ซึ่งนำมารีวิวขาย ในคลิปนี้ก็ ฝากทุกคนกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญ เหรียญ ปั๊มไม่ติด ทั้งหน้าหลังด้านหน้าด้านหลัง เหรียญนี้ ถ้าเป็นเหรียญตกเครื่องหรือเป็นเหรียญโดนเจียน้ำหนักมันก็จะ ลดลง นะครับ มันก็เลยเกี่ยวกับ ตาชั่งเครื่องชั่ง ในคลิปนี้ ก็จะมาชั่งให้ให้ดูน้ำหนัก นี่สำหรับเหรียญ ปั๊มไม่ติด นะครับ เหรียญรุ่นเก่านะครับน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสามเก้า นะครับ แม่เหล็กก็ดูดไม่ติดนะครับเหรียญรุ่นเก่า นะครับแม่เหล็กดูดไม่ติด นะครับ แม่เหล็กดูดไม่ติดเหรียญรุ่นเก่า เหรียญตัวเปล่าก็เช่นกันนะครับ เหรียญตัวเปล่า เป็นเหรียญรุ่นเก่า ดูที่น้ำหนักจะเท่ากันไหมกับเหรียญ ปั๊ม ไม่ติด นะครับก็จะชั่งให้ดู ก็ สามจุดสามเก้า เหมือนกัน นะครับ แม่เหล็กดูดติดไหม แม่เหล็กก็ดูดไม่ติดเหมือนกัน นะครับนี่คือเหรียญรุ่นเก่า ปั๊มไม่ติดและเหรียญตัวเปล่า ซึ่งทางช่องของเรามารีวิวขายในวันนี้ในราคาเหรียญละ หนึ่งร้อย ห้าสิบ บาท นะครับสนใจก็คอมเมนต์เข้ามา ส่งข้อความมาทางไลน์นะครับเบอร์ไลน์ของเรานะครับ เบอร์ไลน์ของเรา นะครับไม่ใช่เบอร์โทรนะครับเบอร์ไลน์ นะครับก็ไลน์เข้ามาพูดคุยส่งข้อความ และคอมเมนต์ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ